มันชนกันก็เลยไม่ได้ลง
เจ็ดสิบห้านัดอะแล้วแบบยิงหมดแล้วยิงต่อไม่ได้อะ
บูลลี่แขนตัวเองเสยพี่ป๋าโอ้แขนใหญ่ไหม เราเล่นดีกินไก่ทุกตาเลย หนูหนูทำเต็มที่แล้วหนูไม่มีปืน
Hello.
ปืนหนูใช้อู ซี่มียี่สิบห้านั้นมันมันไม่ได้อ่ะ
Hello number four hello
Hi, how are you?
I'm fine I'm fine fine
อร่อยไว้กิน
คนไหม
เอาไว้กินตอนกลางคืน
กินอะไรเอ้ยสี่อืมสี่ตัว ชัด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 ดาดา
โอ้โห
อือหือ
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
มีหาปืนได้ไหมอ่ะมันไม่ไหวแล้ว เอื้อ เอื้อ
มีสคารับไหม
ไม่มีสคาลับ
ไม่มี
ไม่มี
ค่าแล้วนะ
ว่าไม่มีหรอ
Please recall me.
หญิงมีสคาลับหรือเปล่า
ไม่มีหนูไม่มี
อย่า อย่าอย่าอย่าชุบอย่าชุบ ชุบไม่ได้เลย
สู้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 ไหวสู้ไหวสู้ไหวสู้ไหว
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
สู้ไหวสู้ไหว
โอ้ย
Your teammates can still recall you.
สู้ไหว
โอ้ย สวย เออ
สู้ไหวหญิงสู้ไหวน้อง
เก่งมาก
สวย ชิวชิวชิว
กากรมันจะขวดหนูตุยแน่เลยหนูต้องเป็นตุยแน่
ขวามาบอดหรือเปล่า บอดมา
โอ้โหตบแรงมากเลยอะ
แล้ว อย่าอย่าทำฉัน
No,
Nice nice
เอ๊
all clear?
เคลียร์ไหม
ครบยังอ่ะ
I'm not sure not sure not sure
เอาบัตรหลบหมด
บอร้อทำไมมันหลบอย่างนั้นอะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ หญิงชุบพี่หน่อย เบอร์สี่นี่เขาเป็นไอ้นี่นะหญิงเขาแบบว่าเอ้ยไม่ใช่หญิงดิขนุนเขาเป็น
เขาเป็นต่างชาติปะ
ฮะ
ต่างชาติแล้วเขาตึงมากเลยนะเมื่อก่อนอ่ะ
แล้วตอนนี้
ที่จะบอกว่าตอนนี้
เขาเป็นแบบสายเติมที่ตึงมาก
อ๋อ
เอาเชิญเชิญเล็บเชิญเล็บเชิญเล็บ number four บอทบอทบอท
Okay, okay, okay. I see.
เขาเล่นในคอมเหรอ
ใช่สมัยก่อนเขาเป็นแบบว่าตี้ที่ยัดกับผมบ่อยๆ
โอ
เขาเติมแข่งกับผมเลยคนเนี้ย
้
คือแบบ สูสีกันเลยอะการเติมอะ
ไม่หนูไปดูชุดเขาดิว้าว ชุดเต็มเลยอ่
อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหมือนเขาไม่ค่อยเล่นอ่ะแต่ว่าเขาก็ยังเป็นเศรษฐีดูไบอยู่ No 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 right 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 yeah
<laughs>
มีคนหรือเปล่า
หญิงระวังนะว่ามันมีคนเออชอบมีคนดักนะเว้ยระวังด้วย
จะมีคนหนักก่อน
ไม่มี นะ มันไม่แหลกอยู่นะ มันไม่แหลกอยู่นิดนึงนะ มาเจอกันเลย ปล่อยให้หน้าแข็งเอาชนะไปก่อน หน้าแข็ง หน้าแข็งคืออะไรเนี่ย ผมเล่นกากแต่ปากเก่งเล่นน้ำมันเฉยๆ ใช่ครับ ผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันตอนที่โดนคำพูดแบบนี้ โอ้ย เราเวลาเราโดนพูดอะไรที่ไม่ดีเราสามารถพูดกลับไปได้เลยนะ
มาเถอะถ้ามีคนมันก็ยิงเราอยู่ดี
แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปด่าเขาหยาบๆคล้ายๆนึกออกว่าเราควรมีวิธีพูดกลับไปอะว่า เอ้ย คุณไม่มีสิทธิ์มามา บอกเราว่าเราอย่างนี้อย่างนี้นะ คุณอยากให้เราเล่นเก่งคุณแนะนำวิธีทำให้เล่นเก่งดิไม่ใช่มาบัฟ
I'm recalling a teammate.
ไอชุดไอชุดที่หญิงใส่มันมีกระเป๋าน้ำแข็ง
เราให้เราดูแย่หรือ บั่นทอนจิตใจเรา
น่ารักมากเลย
Thanks.
เออ เราพูดกลับไปเลยเราต้องปกป้องตัวเองค่ะ
มันมีกระเป๋าน้ำแข็งด้วย แต่เหมือนเป็นน้ำแข็งของอีกชุดหนึ่งอะแต่มันถือว่ามันก็เข้ากันดีนะ
ถ้าเรารู้สึกไม่ดีเนาะ
น้ำแข็งคุ้ยคืออะไร
คู่กัน กันด้วย
อ๋อ
แต่ในกรณีพี่ทรงสิทธิ์เนี่ยเขา
ได้ยิน
คิดดีไม่ได้เลยสู่เราอ่ะ
เป็น เขาอาจจะมีคำพูดที่แบบไม่
ก็หญิงเป็นคนแบบนี้ก็หญิงพูดเองใครๆเขาก็ได้ยิน
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยออกมาบ้าง ด้วยด้วยเขาแบบค่อนข้างจะ
ใครๆเขาก็ได้ยินอย่างนั้นอ่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
I got supplies.
คือบอกอย่างไปเอาของเข้ามาดีกว่าไม่มีของแล้วอ่ะ
แต่บางที ได้อยากขึ้นข้างบน
อืม
ทำไมพี่ไม่ขับ
I got supplies.
มีรถอยู่ข้างนอกนะ
เอซีมารับ
ยังไงดี
รถเสีย
อธิบายยังไงดี
เหมียว
ไม่ ไม่ไหว
เลเวลโฟร์ เอ่อ
Let's go, let's go, let's go.
ทาวเวอร์ทาวเวอร์
หนูคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ทาวเวอร์ทาวเวอร์
Yeah, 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 let's go, let's go.
<laughs> เขาไม่ได้ตั้งใจค่ะเพราะเขาเขาไม่น่าจะไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ใช่
เอากุญแจไปทำอะไรอ่ะ
หนูก็เลยไม่ไม่ว่าอะไรเขา
กุญแจไปเอาของรางวัลในภารกิจไม่ใช่หรอ
ได้แค่เตือนแต่ไม่รู้เขารู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้
Bro, bro, him. Wait, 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 wait.
เออเขาเป็นคนประมาณแบบอารมณ์ดีอ่ะ ไม่กล้าหรอครับใช่หนูน่าจะใช้คำพูดว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดี
มาแล้วนะครับน้อง
น่าจะดูน่ารักกว่าแล้วก็ดูซอฟต์ลง แต่เขาไม่ใช่ว่าเป็นคนเป็นไอ้ไม่ดีนะเขาเป็นคนดีนะ คุณอานนท์วันนี้เจอเอยตอนนี้เจอกันเหรอ
หญิงมา
กำลังไป
ที่จะตาย
ทันไหม
ทักทายค่ะพี่ คานกร ทักทายค่ะ
เออมันอยู่ไหนวะ ไอ้ที่มีคนขับช่างมัน
เอ้ย มีคนมา
ช่างมัน
มันจะไปชุบนั่นน่ะ
ขับปะวะ
เอ้าพี่ฝนไปข้างบนแล้วเหรอ เราหนีดีกว่า
ใช่ครับอยู่ข้างบนละ
มีไปชุบมันน่าจะไปชุบ ไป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 
ทันหรือเปล่า
อ้าว number four ไม่มาเหรออ๋อมาแล้ว
เขาขึ้นมาเลยแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ชัยวัฒน์สวัสดีค่ะจิตใจดีตลอด
หนูน่าหนูทิ้งเขาไว้ข้างล่าง
จิตใจดีอะไรล่ะเขาเรียกว่าคนมีเหตุผลป่ะ
แกคิดว่าแกสวยมากเหรอแกถึงทิ้งเขาไว้ข้างล่างได้
หนูก็ไม่ใช่คนจิตใจดีตลอด
เขาหอบตัวอยู่
I got supplies.
นึกออกป่ะ แต่หนูเป็นคนมีเหตุผลอะ
I got supplies.
โอ้โห
แล้วก็ไม่ได้โกรธใครแบบง่ายๆเราก็ต้องมีเหตุผลนี่
กูอะไรอยากชอบเลย ไร้ซึ่งการถ่อมตัว
ผู้หญิงเราต้องมั่นใจพี่มั่นใจ
อือหือโอเคโอเค เห็นน้องมั่นใจพี่ก็ดีใจ
อันนี้จริงเลย ผมเมื่อวานหนูโดนแบบดัก
หญิงเคยฟังเพลงนี้ปะ
ดักมุมอะ
เชื่อว่าฉันผิดเองเคยฟังปะ
ดักมุมแบบไม่น่าดัก ไม่เคยทำไมอะ
ไปฟังนะเพลงนั้นเหมาะกับหญิงมากเลย
ไม่เอาอะ
ที่ดูดีมากไป
เข้าใจครับเราเป็นขนุนด่ายับถ้าหัวร้อน หนูจะหนูจะด่ายับก็ได้นะแต่มันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ไม่ได้เหมาะสมอ่ะ
เคยฟังอ่ะมันโคตรฮา
เออเราก็ต้องดูด้วยว่า เราสามารถพูดคำหยาบได้ไหม ฐานคนดูเราเป็นยังไง
เอาไปยิงบอดเอาไปยิงบอด
อะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ไม่ใช่หนูเป็นคนไม่พูดคำหยาบนะหนูก็พูดนะ แต่หนูก็เลือกไง
เอาแบบตู้
เลือก
ไม่ไหว
เลือกสถานการณ์ไง
ดูไม่ไหว
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบ
ไปยิง
เรียบร้อยอะไร
ไม่ไหวจะเก็บ
เดี๋ยวไม่
อย่างนั้นตลอดเวลาไม่พูดคำหยาบเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่หนูพูดได้
กระเป๋าบอกไม่ไหวเก็บไม่ไหว ไปโดโดโดอ้าว
เอ้าเดี๋ยวเอาแล้วพี่ไม่ได้เอ้า
อ้าว แล้วใครไปวะ
แล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะคราวเนี้ย
แล้วใคร
ได้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อุปกรณ์ขนส่ง
เออ
เออ
teleport
มาแล้ว
แล้วใครเปิดวะ
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะขอยิง เคียวพระตาก่อน ยิงบอสยิงบอส ว้าวได้แล้วได้ของแล้ว
หมูจะแตก
คือถ้าเป็นของจริงมันทุบขนาดนี้เราคงไส้แตกไปแล้วอ่ะ
I got supplies.
ไส้ไหลไปแล้วขาด scope อ่ะใครมี scope อ่ะ
ไม่
สารภาพมา
ใช้หมดก็ปัญหา
สารภาพมาว่าใครมุบมิบอะไรไป
ว่า
อุ้ยอยากเล่นกอซ่า
ใครมุบมิบ
แต่ไม่เล่นดีกว่า
เอาเอา
I need amber
scope มา
ก็นี่ยังไงสามหกแปดไม่เอา
I got supplies.
อ้าว
ใครมุบมิบอะไรไป
จะเอาอะไร <laughs>
ใครมุบมิบไป
อยากได้ก็สินะ <laughs> ลองอ้อนวอนฉันสิ
ถ้าพี่ฝนไม่แบ่งกระสุนหนูจะ พี่ฝนขอกระสุนหน่อยเนาะ
Marked a location.
ลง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 
ไปไป ลงฝั่งไหนอะ
reload ยัง reload ก่อน
ไปฝั่งไหน
ต้องฝั่งนี้แหละ
ลงฝั่งไหน
ไป
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยไหน เฮ้ยอยู่ข้างใน
ได้ยินเสียงข้างในด้วย
ข้างในข้างใน เอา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  เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
อุ้ย มันมีซ้ายด้วยระวัง มันอยู่ ฝั่งนี้ด้วย
Watch out!
เฮ้ย
น้องหนึ่ง
มันทำ
โอ้โหโดนไปหนึ่ง พี่ฝนโดนลุม เย้
นี่คือพลังแห่งกอซ่า
โอ้โห เราต้องไปชุบตรงไหนเราต้องชุบตรงนี้
ไม่มีสาขาละ
Please recall me.
โอ้ กินยาน้ำศักดิ์สิทธิ์ละ ไม่ได้จะคิวเลย
ก็บอกแล้วว่าเบอร์สี่เขาของจริงนะคนนี้
ของจริงของจริง ว้าว
จริงจริง จริง ของก็ฟูนั่งดูได้ไง
อย่าบ่นดิ
เอ้ยชุบยากด้วยพี่ฝน เราต้องหารถไปชุบหรือ
กำลังไปชุบครับ
ไปด้วยกันนี่แหละก็ได้
เนี่ยลงมาแล้วชุบไปละ
ได้อยู่ล่ะ ถ้าลองราคา มีรถมาจอดทิ่ม
I'm recalling a teammate.
ดีกว่าไม่ได้ตื่น
หญิงแกขึ้นไปไม่แกแกขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเก็บของแล้วก็รีบลงมา
Thanks.
ได้ได้ใช่ใช่ทันทัน
ก็ยัง
ได้เลย ได้เลย
เอาไปอีกรอบหนึ่งเลย
ไอ ไอปุ๋ยมันอยู่ตรงไหนวะ
พี่ฝนไปไหน
อ๋อนี่
ไม่ไม่ผมไปจะไปเก็บผมไปรถผมไปรถ
รถ
อ่ะพี่ให้หนูขึ้นไปแล้วเจอคนนะ
ไม่น่ามีแล้ว
ไม่มี <laughs> มันไม่มีแล้วพี่ข้ามหมดแล้ว
ไปแล้วดึง
จะฟังเสียงเท้าแล้วถ้ามีคนกระโดดเลยนะอยู่
<laughs> ดีน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัว
มันวางเวงมากเลยอ่ะ เหมือนอยู่ในป่าช้าอะพี่เข้าใจปะ
ไปเร็วไปเก็บ
จะสด
<laughs> มันวางเวงปะล่ะ
ถูกกล่องเยอะมากแล้วก็มีคนมาแอบยิงข้างหลังเรา
โอ้มันซัดเกาะสามหนูพังเลยอ่ะ โอ้โคตรโคตร โคตร ไม่มีสักคน
อยู่ไหนเอ้าลงมา